นใจ ละชีวิตเขาทั้งสองเคสหนูจะมีกรรมติดตัวไหมคะ ไม่เข้าใจคำว่าละละของเราหมายความว่าอะไร อธิบายคำว่าละชีวิตหมายความว่าอะไรทำให้ตาย มีเจตนาทำให้เขาตายหรืออะไรไม่เข้าใจอธิบายขยายความก่อน ถ้ามีเจตนาทำให้เขาตายผิดนะ อย่าไปทำนะ ระงับความโกรธ ความเกลียดชังได้ค่ะอะไรระงับความโกรธความเกลียดชังความเมตตาไง มึงโกรธมึงเกลียดมึงอาฆาตพยาบาทเมตตาไม่มาดร้ายเขามึงเมตตาต่อเขาสิ ถ้ามึงเมตตาต่อเขามึงจะมี โอกาสในการระงับความโกรธความเกลียดได้คนเมตตาเกลียดใครไม่ลงนะ ถ้ามึงไม่เมตตามึงเกลียดคนได้แน่นอน มันเป็นของแก้กัน อาบัติสังฆาทิเศษสามารถแก้เป็นตอนเป็นฆราวาสได้ไหมครับมึงจะไปแก้ทำไมอาบัติสังฆาทิเศษมีเฉพาะพระมึงไม่ใช่พระมึงไม่ต้องแก้ แม้มึงจะมีติดตัวออกมามันก็จบไปแล้วในฐานะพระไม่เกี่ยวกับฆราวาสอาบัติทุกอาบัติมีเฉพาะฆราวาสมีเฉพาะพระไม่มีในฆราวาสถ้ามึงสึกออกมาแล้วคือจบกันไป มึงจะมาแก้อะไรในฐานะฆราวาสล่ะ รายการก็มาดีครับแจ๊สชวนชื่นเรียนแบบอาจารย์เออเขาส่งมาให้ดูแล้ว ก็มันให้ messenger วิ่งมาเอาเสื้อที่บ้านกูไปเมื่อนานมาแล้วนะประมาณเดือนที่แล้วหรือเปล่าวะหรือต้นเดือนยังไงเนี่ยแหละ มันอยากได้เสื้อโปโลมันจะเหมือนกูไงแต่กูไม่มีเสื้อโปโลให้มันมีแต่เสื้อยืด มันก็เลยเอาเสื้อยืดไป cover เอง cover แทน เดี๋ยวกูก็จะไปเยือนมาเหมือนกันเดี๋ยวกูจะขอกระโถนไปตีกระบาลมาเหมือนกันเนี่ยวันที่สิบหก กูจะไปอัดรายการ การเจริญเมตตาฝึกยังไงฝึกปรารถนาดีกับคนอื่น คำว่าเมตตาแปลว่าปรารถนาดีกับบุคคลอื่นปรารถนาดีกับทุกคนปรารถนาดีให้กับหมดทุกอย่างอ่ะ ถ้าเราฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นตลอดเวลานั่นแหละเรียกว่าการเจริญเมตตา ฝึกคิดนึกติตึกอยู่ในใจ พิจารณาใคร่ครวญอยู่ในใจตามหลักเหตุหลักผล ดูทีหยดหรือยังครับทำไมกูต้องดูกูไม่เข้าใจกูจะดูเพื่อ เราขับรถอยู่ดีๆแต่โดนรถที่ขับสวนมาชนแบบนี้ เป็นเพราะปีชงไหมครับ มันจะเกี่ยวอะไรกับปีชง มันคนละเรื่องอะรถมาชนมึงเพราะเขาประมาทไม่เกี่ยวกับมึง คนเรามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดมาจะต้องมีอุบัติเหตุอุบัติภัยมึงก็อย่าโทษแต่ปีชงไม่เคยโทษตัวเอง มึงขับรถประมาทร่วมกับเขาหรือเปล่าหรือถ้ามึงไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะ ได้มันไม่เกี่ยวกับปีชงมึงไม่เป็นปีชงมึงก็โดนชนได้ วันเดือนปีคืนไม่ได้มีผลกับการใช้ชีวิตของมึงเลยอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาใจ ไปสนใจอะไรกับปีชงมึงก็มโนเก่งอะนะ ทำไมภิกษุณีถึงสือถือศีลมากกว่าภิกษุคะ ก็เพราะพระภิกษุณีอ่ะเขามีร่างกายอ่ะที่ต้องมีกฎระเบียบมากกว่า มันไม่เอื้ออำนวยเหมือนกับผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ยต้องอยู่ในกรอบมากกว่าเพราะอะไรอันตรายความไม่ปลอดภัยสรีระร่างกายที่โดนล่อลวงได้ง่าย ร่างกายที่จะโดนข่มขืนอะไรไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยมันมีเหตุปัจจัยอยู่จนต้องมีกฎข้อบังคับ เพิ่มเพิ่มอีกหลายข้อขึ้นมาอย่างเช่นต้องอยู่ในอาวาสที่มีภิกษุสงฆ์เท่านั้นอยู่เองตามลำพังไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วย และมีอีกหลายเรื่องการยืนในน้ำการอะไรที่เอาน้ำเนี่ยไหลผ่านอวัยวะเพศของตนอย่างเงี้ย มันมีอีกหลายเรื่องมาก มันเป็นความละเอียดทางสรีระร่างกาย ที่จะนำไปสู่การทำผิดเพื่อไม่เป็นไปเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์